สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวปั๊มหอยโข่งนะครับ ยี่ห้อ LUCA นะครับ รุ่น CPM 200 นะครับ รุ่นนี้เป็นขนาด 3 แรงม้านะครับ รูน้ำเข้านิ้วครึ่งนะครับ เอารูออก 1 นิ้วนะครับ max head ส่งสูงได้ 45 เมตรนะครับ ปริมาณน้ำ 120 ลิตรต่อนาทีครับ ดูดลึก 8-9 เมตรนะครับผม หลังจากเราต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ากรณีเราต่อ ดูดน้ำบาดาลดูดน้ำบ่อนะครับ เราต้องใช้สายดูดนะครับ และหัวกะโหลกต่อที่ด้านล่างนะครับ 8-9 เมตรลงได้สบายๆนะครับ ต่อหัวกะโหลกแล้วกรอกน้ำให้เรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าต่อน้ำประปาไม่ต้องนะครับ เรามาลองดูความแรงกันครับผม รุ่นนี้แรงแน่นอนครับใบพัดเป็นนอริลนะครับ รับประกันมอเตอร์1 ปีครับรุ่นนี้ ความแรง สุดๆครับรุ่นนี้ ขอบคุณครับ